สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน channel YouTube ต่อนักดนตรีตาบอดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรา อ่า มา ฟังอันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้นะครับ วันนี้เป็นเกร็ดความรู้บ้างนะครับ เกี่ยวกับ ของคน ที่ซื้อโทรศัพท์ติดโปรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อไม่จ่ายค่าชำระ ให้เรียบร้อยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราไม่จ่ายค่า ชำระนะครับ หรือว่าเราหยุดจ่ายนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่า มือถือติดโปรเนี่ย บริษัทเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะครับ เวลาเราไปซื้อตามตาม ตามห้างบริษัทเนี่ย นะ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ จริงๆบริษัทเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะ เราซื้อเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อเองเราก็ต้อง รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของบริษัทนั้นเขามีหน้าที่ขายนะครับ เขาก็มีแรงจูงใจนะครับ ก็เหมือนเราขายของนะก็เหมือนเราขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีแรงจูงใจให้คนมานะครับ แบบนั้นเหมือนกันนะครับ โอเค <coughs> อย่างแรกนะครับ ถ้าเราไม่จ่าย ค่าโปรที่ยังค้างคาอยู่นะครับ จะเป็นเดือน กำหนดระยะเวลากี่เดือนก็ช่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่จ่าย หนึ่ง ทาง บริษัทนะครับ ทางเครือข่ายที่เราที่เขาให้บริการเราเนี่ย จะมีใบแจ้งเตือนนะครับ จะมีใบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า <coughs> นี่นะ คุณต้องไปชำระค่า อ่าโปรที่คุณติดค้างไว้เท่านั้นเท่านี้นะครับ เขาก็จะมีกำหนดระยะเวลามาให้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น หกเดือน อาจจะเป็นหนึ่งปีอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับ มีใบมาแล้วข้อหนึ่ง ให้ไปจ่ายนะครับ ค่าชำระเสียให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่สอง เมื่อคุณยังไม่จ่ายอีกนะครับ ทางระบบ ที่คุณใช้เครือข่ายนั้นๆนะครับ ก็จะมีการระงับ การ โทรนะครับ พูดง่ายๆคือระงับซิมชั่วคราวนะครับ ก็เหมือนกับเราไม่เติมตังเข้าเครื่องเนี่ยนะครับ แบบนั้นแหละนะครับ สาม หากยังไม่มีการชำระเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ ทางบริษัท เขาก็จะมีใบ <coughs> อ่า อ่า ไม่ใช่ดิ ทาง ทาง ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ตำรวจ จะมีใบแจ้งเตือนให้เรานะครับ ทำไมถึงมีล่ะ เพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยเขาเขาเขามีสิทธิ์ฟ้องร้องค่าเสียหายเราได้นะครับ โอเคนะ อย่าลืมนะครับว่าเขามีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ เพราะเพราะว่าเขา แล้วเขาก็ฟ้องได้อย่างชอบธรรมนะครับ ตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกแต่แรกว่าการซื้อขาย สัญญาอะไรมันต้องมีลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นหลักฐานนะครับ จะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะครับ ก็ตามละนะครับ มันต้องมีสัญญามีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะครับ ยิ่งเป็นแบบ ติดโปรแล้วยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ตรงนี้นะ ต้องเรียนให้ฟังนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ ที่ว่าตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมี หมายศาลมาหมายเรียกนะครับ หมายเรียก ออกมานะครับ และเขายังสามารถ บริษัทยังสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเราได้นะครับ ส่งฟ้องศาลได้นะ เพราะคดีพวกนี้นะครับ มันก็เหมือนกับเราไปหลอกลวงเขานะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับ ทาง ผู้เสียหายนะครับ หรือว่าทางบริษัทผู้เสียหายที่เราไม่จำเราไม่ชำระค่าบริการเขาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ยึดที่ดินของเราได้ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ยึดที่ดิน ของเราที่เรามีอยู่นะครับ เอาไปขายทอดตลาด เพื่อที่จะนำเงิน อ่านำนำนำมาแปลเป็นเงิน เป็นค่าชำระ ค่าเสียหาย ค่าหนี้ที่เรายังติดโปรเขาอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันไม่ใช่ว่า เปลี่ยนซิมหนี เออ ถึงเวลาไม่จ่ายแล้ว หลบหน้าหลบตานี่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต่อให้คุณจะเปลี่ยนซิมใหม่นะครับ ต้องเข้าใจจังนิดหนึ่งนะครับว่า <coughs> ซิมการ์ดทุกวันนี้นะครับ เขามีการลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชนของเรานะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องที่จะหนีนี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แทบจะไม่มีเลยแหละนะครับ เพราะบัตรประชาชนของเราเนี่ยเขาใช้ในการลงทะเบียนซิมการ์ดอยู่แล้ว ดังนั้นเขามีการถ้าเขาตรวจสอบขึ้นมาเนี่ย เขาก็มีมันจะมีชื่อของเราปรากฏอยู่นั่นเลยนะครับ เขาจะมีเครื่องสแกนของเขานะ ต้องระวังนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ เราหนีไม่ได้หรอกนะครับ เราต้องชำระนะครับ นะนอกจากจะ โดนดำเนินคดีแล้วเนี่ยที่ดินของคุณอาจจะโดนยึดได้นะครับ ตรงนี้นะ ต่อให้เปลี่ยนซิมใหม่เปลี่ยนเครือข่ายใหม่นะครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่า ในใบสัญญามันก็ยังคงเดินหน้าอยู่นะครับมันไม่ได้หยุดไปตามที่คุณเปลี่ยนนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ใบสัญญาก็ยังคงเดินหน้าต่อนะครับ นะ โอเคก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าทาง บริษัทที่เขามีการ จัดโปรจัดเครื่องให้เนี่ยเขาไม่ไม่ได้บังคับคุณนะคุณซื้อเองนะครับ แรงจูงใจของเขาไม่ได้มีผลอะไรกับเรานะครับจริงๆแล้วนะ นะครับถ้าเรายังไม่มีนะครับเราเรายังไม่พร้อมเราก็ไม่ควรเสี่ยงซื้อตัวโปรนะครับ เพราะตัวโปรเนี่ยมันได้ถูกกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่มี ไม่ได้ชำระค่าบริการเข้ามาในแต่ละเดือนในแต่ละอะไรที่เขากำหนดเนี่ยเรา มันอาจจะเกิดโทษกับเราได้อย่างคาดไม่ถึงนะครับเพราะ มันเป็นการจูงใจของเขานะครับ และเขาก็ไม่ได้บังคับคุณแม้แต่นิดเดียวนะคุณซื้อเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องต่อนักดนตรีตาบอดด้วยนะครับ เดี๋ยว จะมีคลิปใหม่ๆตามมานะครับ โอเค นะครับผม อ้าวเสียงเป็นอะไรอีกละ โอเคครับ ก็
เสียงเปิดใช้งานแล้ว
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
บ้านน้อยร้อยละ เครื่องมือ หยุด
ก็ ไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ